ฤดูการวางอวนกุ้งเคยเริ่มขึ้นแล้ว ซึ่งเริ่มตั้งแต่ธันวาคมถึงมิถุนายนของทุกปี วันนี้จึงเป็นวันแรกที่สายันศรีจนพันธ์หรือลุงยัน ชาวประมงในตำบลศรีภูดาจังหวัดฉะเชิงเทราออกวางอวนแต่เช้ามืด รอจนพระอาทิตย์ขึ้นจึงเริ่มออกไปเก็บอวนทั้งสองลูกเข้าฝั่ง ลุงยันทำงานไม่กี่ชั่วโมง ได้กุ้งเคยมาไม่ต่ำกว่า 15 กิโลกรัม ก่อนบางส่วนจะถูกนำไปขายสดที่เหลือใช้ทำกะปิไว้ขายได้ทั้งปี แต่อวนที่วางไว้ไม่ได้ติดมาแค่กุ้งเคย ยังมีปลากระตักตัวน้อย หมึกกระดอง หมึกสาย ปลาจิ้มฟันจระเข้และกุ้งก้ามกราม ที่สามารถนำมาเป็นอาหารได้ ตลอด 50 ปีที่ลุงยันได้ฝากชีวิตไว้กับสายน้ำบางปะกง จนเรียกได้ว่ารู้จักแทบทุกโค้งน้ำ ลุงสะท้อนว่าสายน้ำแห่งนี้สมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำนานาพันธุ์เกินกว่าที่ตาเห็น
เพราะน่ะมันเข้าทุกชนิดเนี่ย ปลาดุกทะเลก็ได้ปูทะเลก็ได้ ปลากด แล้วปลาน้ำจืดมันจะมากกว่าปลาน้ำเค็มเพราะมันจะมีปลาตะเพียน ปลาตะเพียนปลาม้าอะไรพวกเนี้ย เพราะมันเป็นสัตว์น้ำจืด เนี่ยแล้วก็บางทีก็ ปลาใหญ่ๆเหมือนเขาเรียกอะไรล่ะ จระเข้น้ำจืดอะตัว 3-4 โลเนี่ย
ด้วยสภาพแม่น้ำบางปะกงในจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำบริเวณปากแม่น้ำก่อนออกสู่ทะเล มีทั้งสภาพน้ำจืดน้ำเค็มและน้ำกร่อยนำมาสู่ความหลากหลายของทั้งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ ซึ่งรูปแบบที่ยังคงความสมบูรณ์นี้จึงไม่ได้มีแค่อวนเคย แต่ประมงพื้นบ้านที่นี่ยังมีทั้งการทำโป๊ะเบ็ดราวสุ่มกุ้งทอดแหเรือผีหลอกและปิดคลองหาปลา
ด้วยความที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ยมันก็ทำให้พื้นที่น้ำมันคดเคี้ยวแล้วทางมีบางส่วนที่เขาทำกุ้ง คือเลี้ยงกุ้ง แล้วก็เวลาน้ำขึ้นเนี่ยพอพื้นที่มันลาดปั๊บเนี่ยที่จริงน้ำมันขึ้นไปถึงอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีด้วยซ้ำไป แล้วเวลาน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยไอ้ปลาเนี่ยมันก็มีฟาร์มเขาเรียกปลาสองน้ำเช่นปลากระบอกมีกุ้งกุ้งก็เป็นกุ้งสองน้ำมันก็ทำให้ไอ้ปากแม่น้ำเนี่ยมันมีความ เขาเรียกอุดมสมบูรณ์อีกแบบหนึ่ง แล้วเวลาขึ้นเนี่ยมันก็มีโคลนขึ้นโคลนลง คือน้ำเนี่ย ระบบน้ำเนี่ยมันจะขึ้นแบบเขาเรียกสัมพันธ์กับทะเลถูกป่ะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความหลากหลายทางชีวภาพ ของปลาเนี่ยถือว่า ทั้งปากแม่น้ำและในลำน้ำเนี่ยเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้าน โดยเฉพาะประมงพื้นบ้าน คนเลี้ยงปลาในกระชัง คนที่ มีถ้าในช่วงน้ำจืดก็เข้าไปแถวบางพื้นที่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ ไร่พื้นที่สวน
สิ่งที่สำคัญแถวนั้นเนี่ย นอกจากป่าชายเลนเนี่ยซึ่งมันเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์หรือชนิดพันธุ์ ต่างๆเนี่ยที่เป็น อาหารเราเนี่ย <coughs> มันก็ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย หนึ่งแหล่งที่อยู่อาศัย ขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์เนี่ยผสมพันธุ์ออกลูกของโลมาหัวบาตร
ขณะนี้แม่น้ำบางปะกงถือเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับชาติ แต่ด้วยคุณค่าที่ให้ประโยชน์ต่อคนทั้งลุ่มน้ำ ชาวจังหวัดฉะเชิงเทราจึงมีแนวคิดผลักดัน ยกระดับให้แม่น้ำสายนี้ ขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติหรือแรมซาไซต์เพื่อหวังว่าจะเป็นสัญลักษณ์ให้รุ่นลูกหลาน ช่วยกันดูแลแม่น้ำสายนี้ต่อไป วรัญญาจันทราทิพย์ถ่ายภาพ ขวัญชนกเดชเสน่ห์สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews TV รายงาน